สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้ก็มียกยิงรางไม้อยู่ประมาณ 8 ลำนะครับ ยกยิงรางอลู มีอยู่ 4 ลำนะครับ แล้วก็ เป็นทรงมือสอดกำคอรางอลูอีก 5 ลำนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดนี้ ก็รวมๆก็อยู่ประมาณ 17-18 ลำนะครับ ชุดนี้ ก็มีทั้งรางไม้รางอลูมิเนียมนะครับ ท้ายๆนั่นยังไม่ได้ใส่ปีกนะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะใส่ปีกให้นะครับ เอามารีวิวก่อนนะครับ ชุดนี้ นี่ก็เป็นพานท้ายเปล่านะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ เป็นทรงมือสอดไม้กระพี้เขาควายนะครับ ท้ายนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 นะครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ นี่ก็4ลำแรกก็จะเป็นยกยิงไม้ประดู่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ ฝังทองเหลืองนะครับ ราคานี้จะเป็นปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนนะครับ ถ้าเป็นปีกค้างคาวราคาก็จะลดลงมาอีก200นะครับ นี่ก็เป็น ยกยิงแบบเล็งศูนย์นะครับ มีศูนย์หน้าหลัง auto lock ให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น safe ข้างนะครับ แกนนี้ยาวไปนะครับ ยังไม่ได้ตัดออกนะครับ นี่นะครับ นี่ท้ายๆนี้ก็จะเป็น รางอลูมิเนียมนะครับ เป็นทรงมือสอดนะครับ นี่นะครับ กระบอกสุดท้ายเป็นท้ายไม้มะค่าแต้นะครับ กระบอกนี้ก็เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับเอาประกอบให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอถอดท้ายมาให้ดูเลยนะ ถอดไม่ได้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ลวดลายก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบยกล่องแก้ม1ชั้นนะครับ ยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็ยึดน็อตใส่ปีกให้นะครับ ชุดนี้ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 นะครับ ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ ID Line เบอร์นี้ก็ได้นะครับ 095 502 6338 นะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ถ้าเป็นทรงมือสอดทรงกำคอนี่นะครับ ไม้ประดู่ ราคาจะอยู่ที่ 3,000 นะครับ ถ้าเป็นไม้ กระพี้เขาควาย 3,800 นะครับ ถ้าเป็นยกยิง 2,500 นะครับ ถ้าเป็นรางไม้ยกยิงรางไม้ประดู่ 2,700 ยกยิงไม้กระพี้เขาควายรางไม้ฝังทองเหลือง 3,200 นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นงานสั่งทำนะครับถ้าเป็นรางอลูมิเนียมคิวอยู่ประมาณ 5-7 วัน ถ้าเป็นรางไม้ฝังทองเหลือง คิวจะอยู่ประมาณ 20 ถึง 1 เดือนนะครับก็ประมาณนี้นะครับรางไม้ค่อนข้างจะช้านะครับเพราะว่ารายละเอียดจะเยอะนะครับ นี่นะครับสนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ